องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญจัดประชุม และลงนามคำรับรองการปฏิบัติราชการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 พร้อมทั้งร่วมลงนามในคำรับรองการปฏิบัติราชการ และการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ITA ระหว่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญกับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดณห้องประชุม 20 ที่นั่งอาคารดลเมธาชั้น 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพเพื่อเสริมสร้างพลังให้กับอสม.ประจำหมู่บ้านโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงบังพัฒนา เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.นางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยข้าราชการกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกิจกรรมอบรมพัฒนาศักยภาพเพื่อเสริมสร้างพลังให้กับอสม.ประจำหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงบังพัฒนาตำบลน้ำปลีอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง และมอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือครอบครัวดังกล่าว รวมจำนวน 2 ราย โดยมีนายเฉลิมรัตนโสภา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงบังพัฒนาพร้อมด้วยข้าราชการบุคลากรในสังกัดผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และอสม.ร่วมกิจกรรมและออกตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในครั้งนี้ งดงามอีสานบ้านเฮาพิธีเปิดงานนมัสการพระเหล่าเทพนิมิตรอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8:09 น.นางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายณัฐวุฒิสิงห์จันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีเปิดงานนมัสการพระเหล่าเทพนิมิตร โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีณวัดพระเหล่าเทพนิมิตรตำบลพนาอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ได้สนับสนุนงบประมาณโครงการส่งเสริม จัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี 2567 จำนวน 35,000 บาท ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2567 ภายในงานมีการรำถวายพระเหล่าเทพนิมิต มีนางรำจำนวน 329 คนโดยมี นางสาวสุพรรณสาวัฒนานุสิทธิ์ รองอันดับ 4 นางสาวไทยปี 2566 ร่วมรำในครั้งนี้ นายกวันเพ็ญร่วมเวียนเทียนรอบองค์พระมงคลมิ่งเมือง เนื่องในวันมาฆบูชา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 18 นาฬิกานางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และร่วมเวียนเทียนรอบองค์พระมงคลมิ่งเมือง เนื่องในวันมาฆบูชา และงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองประจำปี 2567 โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีและมีหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชน ชาวอำนาจเจริญพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีในครั้งนี้ณพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมงานแถลงข่าวการจัดงานประเพณีแห่ยักษ์คุอำเภอชานุมานหนึ่งเดียวในโลก เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 16:30 น.นางสาววันเพ็ญตั้งสกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมแถลงข่าวการจัดงานประเพณีแห่ยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีพุทธศักราช 2567 หนึ่งเดียวในโลก ยักษ์คุอำนาจเจริญ เพื่อส่งเสริมงานประเพณีที่เป็นอัตลักษณ์ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวเชิงประเพณีและวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานแถลงข่าว ซึ่งมีนายนพรัตน์โคตสินสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอชานุมานเขต1นางชัญชดาสายมงคล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอชานุมานเขต2นายวิทูลชาวโพนทอง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอชานุมานเขต3และหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดร่วมงานแถลงข่าว ในครั้งนี้กำหนดจัดงานประเพณีแห่ยักษ์คุจังหวัดอำนาจเจริญประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 มีนาคม 2567 ณ บริเวณสนามหน้าเทศบาลตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ งานประเพณีแห่ยักษ์คุซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญให้มีความโดดเด่น น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญอีก ทั้งเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างประเทศได้เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญทำให้ประชาชนมีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น
Audio Jungle.